สวัสดีจ้า มาแล้วรอเรือพารวย มาตามต่อ สูตรเด็ด สูตรที่ชอบมากที่สุด ง่ายๆ มาดูกันเลย ก่อนไปดู ดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูเลย เรามาดูเลย ย้อนดูสองงวด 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 งวดออก 873 2566 เอาที่ 873 กับ 73 เราใช้ ลมจอย 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 เลขเด่นของเราก็คือ 01 01 จับคู่ก็คือ 07 08 09 12 13 14 ที่เข้าก็คือ 07 หลักร้อยก็เหมือนเดิม 7 บวก 3 0 9 8 จับคู่ 99 ใส่หลักหน่วย เด่นคือ67จับคู่60 61 68 71 78หลักร้อย หาง่ายๆไม่ต้องยาก890เลขเด่นของเราได้มาก็คือ860 960 060เข้าตัวกลับมันไม่ตรงเราจะใช้9เลขที่ออก906ล่างออก71ใช้หลักหน่วย6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 3 4เลขเด่น3กับ4 0บวก8 8 9 0 39 30 37 49 40 479ได้แล้วเรียบร้อยเด่นสุดๆ 49 เป็นล่างนะ หลักร้อยเราก็คือ 7 บวก 1 8 7 6 ก็คือ 630 730 830 ตัวกันก็คือ 40 ก็คือ 840 740 640 สองตัว งบน้อยจัดสองตัว งบเยอะเอาหมดเลย ล่างงวดนี้เด้อ ล่าง ล่าง 46 จะเป็นล่าง 49 49 สงสัยจะมาแน่นอน ล่างสองตัว สองหาง บน บนอย่างเดียว เน้นสุดๆ เลขไม่น่ามาก็ยังมาเลย มีล่างด้วย งวดก่อน สีเป็นจืดแล้ว 60 เด่นสุด 6 กับ 7 เป็น 34 34 ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ตามนะคะ ดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยไปด้วยกัน แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า ขอให้โชคดีทุกๆ คนนะคะ